ในท่ามกลางความยากลำบาก ชีวิตจะได้รับบทเรียนที่มีค่ามากที่สุด การสร้างอนาคตก็เหมือนการปีนขึ้นภูเขาสูง ถ้าเรารีบร้อนมากเกินไป ก็จะเหนื่อยเร็ว และอาจจะพลัดตกลงมา การสร้างอนาคตอย่างโลดโผน อย่างเสี่ยงโชค อย่างใจเร็วด่วนได้ อาจจะประสบโชคดีให้สร้างขึ้นได้โดยรวดเร็ว แต่ก็จะเป็นอนาคตที่ไม่เที่ยงแท้แน่นอน คนที่กระโดดขึ้นสู่ที่สูงรวดเร็ว ก็อาจจะตกลงมารวดเร็วได้เหมือนกัน ชีวิตไม่ใช่เวทีของนักเต้นรำ หากแต่เป็นเวทีของนักต่อสู้ ซึ่งเป็นธรรมดา เมื่อทุกคนได้ย่างมาสู่เวทีนี้แล้ว ก็จะต้องได้รับบาดเจ็บไม่มากก็น้อย โดยทั่วกัน